เพราะอย่างนี้หมอเลยเลิกกินของดิบ เห็นแล้วขนลุกนะคะ นี่มันตัวพยาธิ พยาธิพวกนี้มีผลต่อตาถึงขั้นตาบอดได้เลย พยาธิเนี่ยจะเข้าสู่ร่างกายได้หลายทางนะคะ เช่นการกินอาหารดิบ ไม่ว่าจะเป็นหอย หมู ปลา หรือว่าไชผ่านผิวหนังโดยตรง เจ้าพยาธิพวกนี้อยู่ได้ทุกส่วนในลูกตาของเราเลยนะคะ คนไข้เนี่ยจะมีอาการปวดตา ตาแดง ตาเบลอ หรือว่าแพ้แสง หรืออาจจะเห็นเป็นตัวๆแบบนี้เลยค่ะ บางคนอาจจะเห็นเหมือนมีอะไรลอยไปมาช้าๆนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าพวกพยาธิที่อยู่ในวุ้นตาได้ค่ะ ซึ่งการรักษาโดยการใช้ยาถ่ายพยาธิ หรือถ้าเห็นตัวเนี่ยอาจจะยิงเลเซอร์ หรือว่าผ่าตัดออกมาค่ะ หลักๆ แล้วเนี่ยการรับเชื้อเกิดจากสุขอนามัยที่ไม่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยล้างมือก่อนกินอาหาร เลี่ยงอาหารที่ไม่สุก แล้วก็หากมีอาการปวดตาการมองเห็นลดลง ให้รีบมาตรวจดูนะคะ และใครชอบฟังความรู้เกี่ยวกับตา กดติดตามหมออุ้ยค่ะ